แล้วก็รอ
สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
สิลงท่งลงท่าหากินหาอยากกินเลยจ้าเด้อ ไปไสตาทอง
โอ้ย สิมาทางงัดนี่ล่ะพี่น้อง
โอ้ย เนี่ยพี่น้องเนาะ ยายก็สิมาหาสับหน่อไม้
มา มา มา
หม่องเก่าเลยจ้า
ไปยายมา
ไป
มาพี่น้อง
สับในสวนคือเก่าเลยเนาะจ้า จักสิไปทางใดเนาะจ้าเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ แฟนคลับสุผู้สุคน ไปลุย <laughs> ไปพี่น้อง ยายก็สิสับหน่อไม้ ก็กำข้อคู่ ก็กำ อันนี้ ข้อค้ำข้อคูณยายนี่เลยเด้อจ้าเด้อ ยายบ่ได้ไปทางไหนดอก ยายก็วินหูวินตาแท้เนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ยายก็สิมางัดทางงัดแถว ไหเท้าไห เปิดพี่น้อง จะได้ก็เป็นกำลังใจให้ยายนี่
มาพี่น้องมา
ปาด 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 โอ้ย พี่น้อง ยาวแล้ว ยาวแล้ว
โอ้ย ลงน้ำได้
เออ เอา เปิด พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นหน่อเดียว
โอ้ย ก็กำ ก็ค้ำ ก็คูณอีหลีพี่น้อง เปิด เบิ่ง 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 เบิ่งนี่ โอ้ย
เด้อพี่น้องเด้อ
ยาว
เอาข้าวเดียวยาวขึ้นดี
เออ มา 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 เออ งัดดังงัด งัดดังงัด บึบ บึบ มือ พี่น้อง นี่
นี่มางัดก่อนพี่น้อง
เห็นบ่ นี่ เออ เออ พี่น้อง หลาย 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 ค้ำคูณอีหลี ก้อนนี่พี่น้องเอ้ย นี่ มา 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 เอาอีก เบิ่งยาวๆไปเลยเด้อจ้าเด้อ
อุ้ย
เออ อ๋อ นั่นเด้เฒ่า นี่เด้ นี่เด้ ยัง ต่อหยังมันนี่ ต่อป้ายมันนะ ป๊าด พี่น้อง นี่
โอ้ย ถึงเนาะ
เออ พี่น้อง มา มา มาเอาในยายเด้อ โอ้ย เออ หมด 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 เออ เว้าคำเดียว เออ เอา เออ โอ้ย พี่น้องนี่ สามสี่ห้าหน่อละ เปิด
คำเดียวว่าหลาย
เต็ม
พี่น้อง บังแน่เด้อพี่น้องเด้อ ได้ลงมาน้ำบ่ได้ เนี่ย อันนี้อันไหน
จัก สับจะเดียวอันใด
คือจักแท้ ติดอีหลี
เอาบ่ได้ติ เอา หักออกมา นาน กึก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  ตก ตกน้ำเด้
เด้อพี่น้องเด้อ สามหน่อเฮียงกันอยู่
หาเบิ่งไกลๆ ก่อน
งัดใต้งัดเทิงเลย
โอ้ นี่ พี่น้อง ปื๊ด
บ่หวาดบ่ไหวเลย
โอ้ย พี่น้อง อยากจะไปเฮ็ด
หน่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเฮ็ดส้มเนาะพี่น้องเนาะ มา มา มาเอาในยายเด้อ แฟนคลับสู่ผู้สู่คน เอ้ย ค้ำคูณอีหลี กำลังออกเต็มอีกอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้า จะได้ก็เป็นกำลังใจให้ยายเบิ่งยายแน่เด้อ ก็ค้ำก็คูณ เออ เออ
หักเลย
เอา เอา นี่ยายก็จะพางัดทางงัดอยู่แถวเฮือนนี่แหละจ้า ไปใกล้บ่ได้เนาะจ้าเนาะ เอา คือจะหัก
มันแหนงมันพี่เนาะ
นี่มัน เออ โอ้ย หมด
มันหนึ่งออกมาแล้ว
เอา นั่น นี่ ป๊าด พี่น้อง
ทางคุณสองหน่อ สามหน่อบุ
สับบ่ทันหมดอยู่ ใส่กระตาไว้ก่อน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ปื๊ด นี่ดิ
พี่น้อง
พี่น้อง
อุ้ย อุ้ย มันจะขึ้นสูง
พูด พูด เอา
จับสามหน่อพุ่น โอ้ เอาลงไปลำบ่
บ่ บ่ บ่
ตัวลำสิ
ป๊าด
เออ
เอา บ่ต้องจ่งดอก เอาให้หมด
บ่จ่ง
เออ บ่จ่งเลย
มันสิมีลำขึ้นสิได้
เออ บ่มีลำก็ออกอยู่แล้วแหละ
นะ
ก็กำ ก็ ข้อค้ำ ข้อคูณ ก็ <laughs> ปื๊ด พี่น้องเห็นบ่ อ๋อ พี่น้อง เสียงไก่
ไก่กะลั่นข้างใน พี่น้อง
เออ
มา ยายมา
เอา โอ้ย
ยัง
ไห้
สางหลางอยู่
ไห้เฒ่าบัดนี้
พูดข้างหน้า
เดี๋ยว เออ บังแน่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ในน้ำ
อุ๊ย อุ๊ย
เอา ยายก็สิเอาไปปอกไปเฮ็ดส้มเฮ็ดหยังเนาะจ้าเนาะ เอาไปเผาก็ได้ ป๊าดพี่น้อง
หน่อนี่ก็เอาเลยเนาะ
เออ เอาเลย เอาให้หมดเลย โอ้ย
เอาไว้ที่หลัง
เอาให้หมดเลย จะค่อยมาเอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ออกเต็มอยู่เนี่ย เป็นตาตาเต็มอยู่พี่น้อง เอ้ย มา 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 เอาในยาย อ๋อ สุผู้สุคนเด้อจ้า นี่
ที่ละครับมันขึ้นมา
ป๊าดพี่น้อง
มันบ่มีลำนะ นี่จะเอาไว้อันเดียวบ่วะ
คือคักคือแนวแท้ ไป ไหเบิ่งเขา ไป ไห
อันนี้ดิ กระตาหน่อไม้ พี่น้อง ไหอยู่เนาะยาย
ไป ไป ไป
ถามหาแต่ไห ถามหาหน่อไม้แหม
ไป
เอาไหใส่เลยนะ
เออ เฮ็ดห่อส้ม เฮ็ดส้มมันเนาะพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง หิ้วมาฮอดเฮือนแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่ นี่ ตาทองกะสิปอก นี่ ปอกแล้วกะสิเฮ็ดส้ม คันบ่เฮ็ดส้มยายกะสิ
จักไว้
จักไว้ ถ้าหมก ถ้าแจ่วเนาะจ้าเนาะ มา มา มาเอาในยายเด้อ แฟนคลับ สุผู้สุคนนี่ เห็นบ่นี่ นี่ตัวนี้ยายเฮ็ดส้มไว้เด้อจ้า นี่สะ สองคืนยายแล้วนี่ ยายคั่นเกลือคั่นหยัง คั่นเกลือคือหมู่เพิ่นเลยจ้า คือหมู่เพิ่นเฮ็ด <laughs> คั่นเกลือแล้ว และยายมาไปสองคืนเนาะจ้า ยายก็คั่นเกลือแล้ว บัดยายก็สิเอาใส่กวดไว้เนาะจ้าเนาะ ถ้ามาเอาในยายเด้อ นี่ยายสิใส่กวดไว้เนาะจ้าเนาะ นี่ นี่ยายมาได้สองคืนแล้ว แต่ยายสาพุ่น พี่น้องงามบ่พี่น้อง นี่ยายก็ไว้ถ้าใส่กวดเนาะจ้าเนาะ ตัวยายได้มามื้อนี้ใหม่ๆ ยายก็สิแกะ นี่ ได้หลายแฮงเนาะพี่น้อง ได้หลายอยู่เด้อจ้าเด้อ ยายก็สิแกะสิปอกเนาะ ยามหน่อไม้ก็หาหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ยามหน่อไม้ก็หาหน่อไม้ หน่อไม้เด้อนี่นะ ว่าแต่หม่องใดหลายเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า ตาทองแล้วปอก โตที่ยายสับมาเนาะจ้าเนาะ โตนี้ยายมาไว้แต่หลายมื้อล่ะ สองมื้อ สองคืน นี่ยายมาสองคืนแล้ว ยายก็สิเอาใส่อันนี้เนาะจ้าเนาะ นี่ นี่ใส่แบบนี้เด้อจ้าเด้อ นี่ใส่แล้วก็จะเอาน้ำใส่เนาะ อัดขวด บัดนี้ให้ตาทองปอกแล้วยายก็สิ ให้ตาทองปอก บัดนี้ยายก็สิใส่ถุง นี่สิใส่ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ยายก็สิจัก แล้วก็เฮ็ดส้มคือเก่าเด้อจ้าเด้อ ส่วนหนึ่งนั่นยายสิเฮ็ดไว้ถ้าหมก ยายก็เฮ็ดไว้จังซี่เด้จ้า บัดนี้ยายก็เฮ็ดมาให้เห็นโดนดอกจ้า เห็นจังซี่เด้จ้า บัดนี้ยายก็ยัดใส่เต็มแล้ว ยายเอาน้ำใส่เนาะจ้าเนาะ บัดนี้ยายก็สิจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ยายย้านมันยาวเนาะ เพราะจะไปสับมาแล้ว แล้วย้านมันยาว ยายก็สิมาใส่ตัวนี้ให้เห็นเนาะจ้า ยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เลยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอด ยายรักพี่น้องเด้อจ้าเนาะ สวัสดีจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สู้